สวัสดีครับทุกคนชาวสวน Grow Garden นะครับ ในวันนี้นั้น เดี๋ยว ปิดเสียงก่อน ในวันนี้นั้นนะครับ ผมจะมาแจกสูตรทำอาหารนะครับ ให้มันได้ระดับ prismatic นะครับ ระดับสูงสุดเลยนะครับ เพื่อจะไปให้ไอ้เจ้ายักษ์ข้างบนนู่นนะครับ จะได้แบบปั๊มเวลเร็วๆครับ จะได้เวลแบบสูงสุดเวลเจ็ดเวลตันเร็วๆนะครับ โอเค มีต่อไปนี้นะครับ ตัวนี้ผมอยากให้ดูอะไรอย่างเมนเดรกครับ ไม่มีเสียงวะ เฮ้ยร้านค้าอะไรเนี่ยทุกคน ฮะ what the fuck ร้านค้าสปริงเกอร์ขายครับ หืมด่วนเลยนะครับ มีทุกอันครับทุกอย่างเลย อุ้ย แพงอยู่นะ แพงอยู่นะ นี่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  flower โอ้โหมีทุกอันเลยนะครับ เนี่ย ทุกสปริงเกอร์แบบสปริงเกอร์แต่งครับทุกอันเลย มีทุกอันเลยครับ รีบหน่อยรีบหน่อยนะครับ ก่อนที่มันจะไปนะครับ หาสปริงเกอร์ โอเค โอ้เดี๋ยวจัดสปริงเกอร์ก่อน สูตรก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ sugar apple สี่ผลเลยนะครับ อ่าทุเรียนมาจากไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว sugar apple เนี่ยมาอีก เออ นั่นแหละ จากนั้นแล้วก็นี่ครับ เอ่อ มันคือบลูเบอร์รี่นะครับ เก็บมา นะครับ โอ้ลูกใหญ่อยู่ โอเค ก็กระโดดเข้าไปทำอาหารเลย ใส่บลูเบอร์รี่ลงไป ใส่อันนี้บักเอฟอ้าวตายฮะเดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ลงไปครับทั้งหมดเลยครับ sugar apple สี่ลูกแล้วก็บลูเบอร์รี่อีกลูกหนึ่งครับ มันก็จะได้เป็น อะไรวะ น่าเป็นอันนี้ครับ มันเป็นแบบ sweet sweet อะไรวะ ของของหวานอะมันก็จะเป็นอันนี้ครับ ระดับ prismatic นะครับ มันเป็นอันนี้เลย เนี่ยเลยครับ เขาเรียกว่าอะไร <coughs> sweet tea ป่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไปทำตามได้เลยครับ ง่ายๆครับ <coughs> มี sugar apple สี่ผลแล้วก็บลูเบอรี่ หนึ่งผลนะครับ แค่นั้นเองครับ ก็ไปทำนะครับ ก่อนที่จะจะอีเวนต์มันจะจบลงนะครับ และรีบมาซื้อสปริงเกอร์นี่ด้วยนะครับ โอ้โหแม่งผมเจอพอดีครับ อัดคลิปมามันก็เจอพอดีครับ เอาละไปละบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับ ไปละ จุ๊บจุ๊บ